One, two, three, come on!
สวัสดีครับ พบกับ WoodballbyDee ที่นี่มีแต่สิ่งดีๆสำหรับคนรักกีฬาวูดบอล วันนี้ WoodballbyDee พาท่านมาที่จังหวัดอยุธยานะครับ พาท่านมาชมการแข่งขันวูดบอล Ayutthaya Open champion ships 2022 มีการตรวจคัดกรองนักกีฬาตามมาตรการการป้องกันโควิดอย่างเข้มข้น นักกีฬาก็มีการฝึกซ้อมนะครับ เพื่อตรวจดูสภาพสนามก่อนการแข่งขัน นักกีฬาก็เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการแข่งขัน
ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันวูดบอลในโครงการอยุธยาโอเพ่นแชมเปี้ยนชิพ 2022 ในวันนี้ส่งเสริมให้จังหวัดอยุธยาเป็นเมืองแห่ง Sport Tourism ศูนย์กลางการจัดการแข่งขันในระดับประเทศระดับนานาชาติ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาวูดบอลอยุธยาโอเพ่นแชมเปี้ยนชิพ 2022 ณ บัดนี้
นักกีฬาก็มารายงานตัวนะครับ ตามกลุ่มตามก๊วนที่ได้ลงทะเบียนไว้ ท่านวรเทพนะครับ ประธานจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเป็นไงครับรู้สึกพอใจไหมครับเมื่อวานนี้
ครับก็มีความพอใจพอสมควรครับพอสมควรครับมีปัญหาบ้าง
ครับขอบคุณครับ ครับ เสร็จแล้วนักกีฬาก็จะมานั่งประจำที่ เพื่อรอการแข่งขันนะครับ
มาดูบรรยากาศการแข่งขันที่ผมได้เก็บมาฝากเพื่อนๆกันครับ นี่คือลีลาการขึ้นไม้ลงไม้ในระยะ 20-30 เมตรนะครับ ให้ตรงและได้ระยะที่สวยงามครับ มาดูคอร์ส B นะครับ เกตที่ 1 สนามพา 3 ระยะ 30 เมตร มีมุมเลี้ยวซ้าย ทั้ง 3 คนนี้ ตีครั้งที่ 1 อ่อนทุกคนครับ ตีครั้งที่ 2สวยงามมากครับ นี่ก็ขึ้นครั้งที่ 2 ครับ วางบอลไปแล้ว โอ้โห อยู่หน้าเกตพอดีเลยครับ มาดูคนที่ 3 ครับ อยู่ที่หัวมุมพอดีทางเลี้ยว วางบอลมาแล้วครับ รู้สึกจะแรงนะครับ แล้วก็โอ้โหทะลุไปหลังนะครับ ไม่รู้ว่ามีมุมหรือเปล่า
หมายเลข3ขึ้นครั้งที่3ครับ โอ้โห ลูกนี้ ครับ ก็เดินไปดูลายว่า จะวางหรือจะยิง ครับ เสร็จแล้วก็ ปล่อยบอลมาวาง ครับ ขอจบครับ จบ4ครับสุดยอดมากครับ ลูกนี้มีมุมยิงนะครับ
ครั้งที่ 3 ครับ
นิ่งพอหรือไม่แค่นั้นเอง
ระยะแบบนี้มุมแบบนี้ ต้องยิงครับ
กู้ จบ3ครับเป็นสกอร์ที่ดีมากนะครับครั้งที่4ครับ วางครับเพื่อเซฟแต่วางได้สวยงามมากนะครับ
เกตเดียวกันนะครับ แต่คนละกวน ระยะนี้ถ้าแม่นก็ยิงครับ
วางบอลเบามาก
ถ้าไม่มั่นใจก็วาง
ดูว่า
ถ้าวางแล้ว ต้องยิงครับ
วางอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี้ขอจบเลยครับ กูด จบวางมา
ถ้าวางมาก็ต้องให้ได้มีมุมได้ยิงแบบนี้ครับ
กูดจบ5ครับ
นี่คือการยิงวูดบอลอีกแบบหนึ่งครับ เป็นการยิงลูกข้างลำตัวครับ
ครั้งที่3นะครับ วางครับ
กลุ่ม8ผู้หญิงค่ะรายงานตัวด้วยนะคะนางอำภาผู้พรมนางอัญชลีสาริกานางสุกัญญาสัตย์อาสานาง
จบ4ถือว่าเขาตีดีมาก วางครับเซฟ ตั้งเซฟ
เรามาดูคอร์ส A กันนะครับ เป็นสนาม พา3นะครับ ระยะประมาณ 3-40 เมตรกับมีเลี้ยวซ้าย แต่ว่าตรงเลี้ยวจะมีเนิน ลงต่ำนะครับ นักฟุตบอลต้องดูให้ดี
ยิงลูกข้างครับ กูดยิงหรือวางครับ ดูถ้าจดน่าจะยิงนะครับ ยิงมาแล้วครับผ่าน จบ3นะครับ
ระยะนี้ ยิง3เพื่อเซฟพาครับ ยิง โอ้โห มาดูอีกมุมหนึ่งของการเล่นวูดบอลครับ
นี่ครับ การเล่นต้องละเอียดแบบนี้ครับ
ผมยางกูล
ดูเหลี่ยมดูลายนะครับ ดูให้แน่ใจ
ณัฐพลผมยางกูลกวนที่ 28
นะครับ แล้วก็เดินเข้าไปจด
สนามที่จะเขียนด้วย นักกีฬาสวหญิงคะใครยังไม่มารายงานตัวทุกกลุ่มเลยนะคะเชิญมารายงานตัวก่อนนะคะ
ระยะนี้มุมนี้ถ้าอยากเป็นแชมป์ต้องยิงให้เข้าครับ
กูด อย่าเยอะครับบอกแล้วว่าอย่าเยอะ
สนามตรงพา3นะครับ ขึ้นครั้งที่2เพราะว่า ไม่มีมุมยิงครับ ลูกมาอยู่ตรงกลางประตูพอดี ระยะนี้ไม่ควรพลาดครับ ชนเสาครับ เกมฟุตบอลก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ถ้านิ่งไม่พอโอกาสพลาดก็เกิดขึ้นได้เสมอ ดูลีลาการวางของนักฟุตบอลหญิงอีกคนนะครับ วางมาแล้วครับ ไหลลงเนิน หมุนเข้าหาประตู หมุนเข้ามาแล้ว หยุดหรือเปล่า โอ้โห พอดีเลยครับ มีมุมให้ยิงนะครับ อยู่ที่ว่านิ่งพอหรือเปล่า
ยิงครับ
นี่ก็คือลีลาที่วางที่สวยงามของอีกคนครับ แล้วก็ถึงเวลาที่มอบรางวัลให้กับคนเก่งประจำสนามนี้ครับ เชิญชมได้เลยครับ แล้วพบกับWoodballbyDeeในคลิปต่อไปนะครับ